สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกมใหม่นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Buildings Have Feelings Too นะครับ ก็อารมณ์ประมาณว่าตึกก็มีความรู้สึกหัวจิตหัวใจนะครับ โดยที่ผมดู trailer เกมนี้มานะครับ เอาสรุปคร่าวๆเลยเกมนี้คือเกมที่เราเนี่ยจะต้องทำการจัดสรร manage นะครับ ในการอ่าเรียกว่าสร้างตึกหรือว่า manage ตึกต่างๆนะครับ ซึ่งตึกที่ปลูกหรือสร้างใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีผลกับตึกด้านข้างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าตึกบางตึกอาจจะเข้ากัน ตึกบางตึกอาจจะไม่เข้ากันหรือไม่ถูกกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราก็จะต้องทำการแก้ปัญหาจัดสรร manage นั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้เรามา New Game กันเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามา New Game แล้วจะมีให้เราเลือกสล็อตทั้งหมด สาม อันนะครับ ก็เลือกอันแรกไปเลยนะครับ confirm เลย โอเค Continue ครับ อ่า ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เราจะมายังสถานที่หนึ่งครับ อ่า เป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ เรามาอยู่ที่นี่กันได้ยังไงน่ะ เหมือนสิ่งก่อสร้างพวกนี้น่าจะมีชีวิตนะครับ มีแขนมีขาด้วย อ่า ฉันคิดว่าฉันเนี่ยจะได้อยู่อย่างมั่นคง แข็งแรง แข็งแกร่งซะอีก ทั้งก้อนอิฐเอย ทั้งปูนเอย แล้วก็เหมือนว่าฉันเนี่ยก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่ยืนยาวขนาดนั้นนะนะ พวกเราเนี่ยเหมือนจะไม่ถูกบูรณะซ่อมแซม เพราะเนื่องมาจากว่าเรามันเป็นซากปรักหักพังที่มันใกล้จะพังนั่นแล้วนั่นเอง โอ้ ไม่นะ บางทีฉันอาจจะต้องเปลี่ยนไปในเร็วนี้ก็ได้ แต่สุดท้ายแล้ว ฉันรู้ว่าฉันเกิดมาเพื่อที่ทำอะไร ฉันจะไม่ยอมแพ้อย่างนี้หรอก ฉันจะต้องอยู่ตลอดกาล เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นตัวเอกหรือเปล่าครับ โอเคครับ ก็ cutscene เริ่มแรกนะครับ ก็คือเหมือนกับ อ่า น่าจะถูกพังเรียบร้อยแล้วนะครับ cutscene เริ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าพวกสิ่งก่อสร้างตึกราบ้านช่องต่างๆนะครับ มาคุยกัน ซึ่งน่าจะเป็นสถานที่ที่เอาไว้ทำการทุบหรือพังตึกนั่นเองนะครับ ก็สุดท้ายแล้วเหมือนตึกต่างๆ ก็มาตัดพ้อว่า อ่า เขาน่าจะมีอายุยืนยาวมากกว่านี้นั่นเองนะครับ อ่ะเราสามารถบังคับได้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ High Street City Center นะครับ โอเค โอ้ นั่นใครน่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดี ฉันเคยเห็นนาย เออทำไมเดี๋ยวนะครับ ฉันเห็นนายอยู่ที่ท่าเรือเก่าตรงนั้นนี่ใช่ไหม อ่า มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่นายมาอยู่ที่นี่ ฉันแล้วก็ warehouse อ่า ฉันและ warehouse ฉันน่าจะเป็นบ้านนะครับ อ่า ใช่ใช่ครับ อ่า ผมเข้าใจว่าฉันเนี่ยก็คือตัวที่กำลังพูดอยู่นะครับ คือไอ้ตัวที่อยู่ตรงกลางที่เป็นตัวสูงๆผอมๆนะครับ ส่วน อ่า warehouse น่าจะเป็นตัวข้างๆ หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ฉันและ warehouse ที่อยู่ที่นี่เนี่ยเรากำลังคุยกันถึงเรื่องสภาพแวดล้อมบริเวณแถวๆนี้ใกล้ๆเนี่ย พวกเราอ่ะอยากได้ความช่วยเหลือจริงๆนะ อย่างแรกเลยฉันคิดว่านายน่าจะได้รู้ อ่า ภาพรวมสักเล็กน้อยนะ โอเค เราสามารถดูภาพรวมได้นะครับ โดยการกด แอล ที อ้อ ผมลืมบอกไปนะครับว่า อันนี้เนี่ยผมเล่นใน Steam นะครับ แต่ว่าตัวที่ผมใช้เนี่ยก็คือเป็น Joy Controller นะครับ เพราะฉะนั้นพวก interface ต่างๆที่มันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็น support เกี่ยวกับ Joy Controller ครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ใช้จอยใช้เมาส์คีย์บอร์ดอะไรพวกนี้น่าน่าจะได้นะครับ แต่เผอิญว่าผม ต่อ อ่าตัวจอยไว้อยู่แล้ว มันก็เลยบังคับเป็นจอยไปนะครับ ตรงนี้กด แอล ที นะครับ ค้างไว้เพื่อดูนะครับ โอเคเขาบอกว่าให้เราดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาแล้วก็ Warehouse นะครับ แอล ที โอเค เยี่ยมมากตอนนี้นายก็จะเห็นฉันเนี่ยเป็น rent room แล้วก็เพื่อนของฉันที่อยู่ตรงนี้ ฉันงั้นเหรอ ฉันเนี่ยทำการผลิตพวกอะไรของสดใหม่นะครับ เอ่อ เป็น โอ้ อ่าน อ่านไม่ทันเลย ก็คือสรุปว่าไอ้โกดังเนี่ยมันเป็นร้านขายผักนั่นเองนะครับ โอเค พวกเราเนี่ยอยากจะได้สิ่งก่อสร้างใหม่ๆที่อยู่บริเวณนี้สักหน่อยนะ อ่า โอเค เรามาดูนิดนึงครับ อันนี้ผมยังกด แอล ที ค้างไม่อยู่นะครับ ตัวที่มันกำลังพูดกับเราตอนแรกเนี่ยมันคือตัวสีเขียวนะครับ มันคือ rent room หรือห้องเช่านั่นเอง ส่วน เอ่อ สีฟ้านะครับข้างๆ เข้าใจว่าน่าจะเป็นโกดังนะครับ อ่า มันจะเป็นร้านขายของชำละกันประมาณนี้ แต่ว่าจะขายของประเภทผัก ต่างๆ ผักและผลไม้นะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้ อ่า มันให้เราทำการคุยกับตึกตรงนี้นะครับ อ่า โอเค คุยเลย เขาบอกว่า อ่า โกดัง แล้วก็ฉันอ่ะคิดว่าเราต้องการอาคารใหม่หรือ เอ่อ ให้นายลองสร้างอะไรสักอย่างสองอย่างแถวๆนี้ดูก็แล้วกัน โอเค แล้วก็ลองสร้างอะไรใหม่ๆดู วิธีการสร้างนะครับ โอเค ให้เราทำการกด A ครับ ใน ตัว ช่องว่างที่มีอยู่ข้างๆนะครับ เราสามารถกดซ้ายขวาในการเลือกช่องได้นะครับ เลือกตำแหน่งได้อ่านี่ไงมันมีขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าโอเคซ้ายขวาอ่านี่นี่ครับ เราสามารถสร้างได้ครับ ตอนนี้ quest ภารกิจขึ้นมาทางด้านซ้ายบนนะครับ ให้เราทำการสร้างสิ่งก่อสร้างอันใหม่นะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ ขวาบนมุมหน้าจอนะครับ จะมีน่าจะเป็นทองหรือไม่ก็จะเป็นอิฐนะครับ สิบหก ก้อนประมาณนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงกลางเลยจะมีหัวใจครับหนึ่งดวงนะครับ ซึ่งยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ กด A มาแล้วนะครับ มันจะมีให้เราทำการสร้างเพียงแค่อย่างเดียวนะครับ อันนี้ชื่อ Chimney Stack นะครับ Chimney น่าจะแปลว่าปล่องไฟนะครับ อ่ะมาลองดูก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ปึ้ง อ่าโอเค เป็นสิ่งก่อสร้างอ่าที่เป็นปล่องสูงๆนะครับ นายเป็นใครกันเนี่ย เอ่อแล้วทำไมนายต้องไปอยู่ข้างล่างแถวๆนั้นด้วย โอเค อืมฉันไม่แน่ใจนะว่า นี่มันจะเป็นสิ่งที่ฉันคิดไว้หรือเปล่า ฉันว่าฉันน่าจะช่วยเอ่อเจ้าชิมนี่น้อยนี่นะ โอ้มันช่างใหญ่จริงๆ สิ่งก่อสร้างมันจะรู้สึกดีขึ้นถ้ามันได้ทำอะไรบางอย่าง แล้วก็มันอะไรที่ใหญ่มากๆ ให้เราทำการเปิดตัวชิมนี่นะครับ อ่า building menu นะครับ โอเค ก็คือให้เราทำการเปิดตัวนี้ เราเนี่ยน่าจะได้ช่วยเขาได้นะครับ โอเค แล้วก็ quest ภารกิจขึ้นมาแล้วให้เราทำการเลือกไปที่ชิมนี่แล้วก็ทำการ add อ๋อโอเค ผมเข้าใจละ ตอนแรกเนี่ยเราสร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมานะครับ มันจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่แบบเป็นสิ่งก่อสร้างเปล่าๆนะครับ แล้วก็ประเภทสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ย ก็อย่างตัวนี้มันจะเป็นตึกนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโกดัง แต่ว่าสองตัวนี้มันก็คือมีธุรกิจ หรือตัว business นะครับ ควบคู่ไปว่าสิ่งก่อสร้างนี้เราจะเอาไว้ทำอะไร ซึ่งไอ้ปล่องตรงนี้ผมก็ตอนแรกเข้าใจว่าไม่เป็นโรงอาบน้ำก็จะเป็นโกดังอ่าเรียกว่าเป็นโรงงานนะครับ อ่ะมาดูกันครับ โอเค ก็เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เขาให้เรากด A เพื่อ add business นะครับ หรือ add ตัวธุรกิจให้กับสิ่งก่อสร้างอันนี้นะครับ สิ่งก่อสร้างนี้ถ้าดูทางด้านขวามือนะครับ ก็จะอยู่แบบว่างๆเปล่าๆ โดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ โอเค กด A ครับเพื่อ add ครับ ทีนี้มีให้เลือกอย่างเดียวนะครับ เป็นลินินนะครับ เป็นโรงทอผ้าลินินนั่นเอง โอเค ก็ให้เลือกตัวนี้ครับ แล้วก็ confirm เลยปึ๊บ โอเคครับ ตอนนี้ quest ภารกิจเสร็จแล้วให้เรากด B เพื่อทำการปิดนะครับ อ่า ขอบคุณ มันช่วยได้จริงๆ ฉันรู้สึกว่าเหมือนเป็นตัวเองขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเลย เยี่ยมมาก ทีนี้นายก็ดูสงบลงกว่าเดิมแล้วนะ ชิมนี่ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน นี่มันเป็นโรงงานใช่ไหมเนี่ย อ่า ฉันก็รู้สึก enjoy นิดหน่อยนะที่มันเป็นโรงงาน ไม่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 ใช่ฉันนะ warehouse มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ อ่ะใช่ใช่ใช่เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น เรียกว่าอะไรครับ เป็นสิ่งก่อสร้างไว้สำหรับที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับ เพราะ rent room ครับ เมื่อกี้มันบอกอยู่ โอเคเนี่ยครับ ก็คือ rent room เนี่ยมันเป็นที่อยู่อาศัย น่าจะไม่ถูกกับโรงงานแน่ๆ แต่ว่าไอ้ตัวโกดังเนี่ยมันเป็นผมอ่ะอ่ะผมตีให้มันเป็นย่านการค้าละกัน ย่านการค้ากับโรงงานเนี่ยน่าจะอยู่กันได้นะครับ แต่ว่าโรงงานกับ เรียกว่าที่อยู่อาศัยไม่น่าจะอยู่ใกล้กันได้นะครับ โอเค ต่อไปเราจะต้องมาคุยกับตัวนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมาครับยากนิดนึงนะครับ อ่ะมามาคุยดูครับ อ่าเขาบอกว่าตรงนี้ เรื่องนี้ฉันรับไม่ได้ ไม่รู้ไหมว่าฉันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่เจ้าโกดังเนี่ยจะ อ่าหยุดการประกอบอาชีพที่เป็นโรงงาน แล้วก็ลองดูผลกระทบที่โรงงานมีกับฉันสิ อ๋อ สามารถดูได้ครับ ให้เราทำการกด อาร์ ที นะครับ เพื่อดูว่ามันมีผลกระทบแบบไหนครับ อ๋อ โอเค ผลกระทบนะครับมีอยู่สองอย่างคือ positive ครับ ก็คือในแง่บวกแล้วก็ negative ในแง่ลบนะครับ โอเค ตามนี้ อ่า ต่อไปครับ ให้เราทำการกด อาร์ ที บน chimney นะครับ chimney คือตัวนี้นะครับ อ่า โอเค กด อาร์ ที เห็นไหม โอเค chimney นะครับ อ่า ยังไม่ทันจะดูเลย เมื่อกี้เหมือน บนตึกมันจะมีสีแดงๆ เป็น negative นะครับ โอเค อ่า ฟังนะ ฉันไม่แน่ใจว่า เราจะจัดการเรื่องนี้กันได้ไหม อ่า แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นบททดสอบที่ตึงเครียดมาก การทำให้โกดังออกจากธุรกิจจากโรงงาน อันนี้มันน่าจะเล่าถึงไอ้เพื่อนมันที่เป็น warehouse นะครับ อ๋อ โอเค ให้เราไปคุยกับโรงงานนั่นเองว่าจะทำยังไงนะครับ อ่ะ มาลองคุยดู อ่า chimney ทำให้ฉันคิดอะไรบางอย่างได้ ฉันจะแสดงให้ นายเห็นว่า เอ่อ เชือกมันทำงานยังไง เออ คืออะไรครับ ไม่เข้าใจเท่าไหร่ อ่า ลองดูที่ warehouse นะครับ ว่า warehouse เขาให้เราทำอะไร เลือกที่ warehouse โอเค เขาบอกว่าอย่างแรกเลยดูที่ attribute นะครับ attribute อยู่ไหนครับ อ๋อ อยู่นี่ครับ attribute โอเค เราต้องกด X ใช่ไหม อ่า โอเคครับ ก็ตอนนี้ อ๋อ โอเค ก็คือโกดังเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นร้านขายของนะครับ โดยที่เขาจะทำการสร้างตัวผักที่สดใหม่นะครับ ให้กับสิ่งก่อสร้างที่อยู่รอบๆนะครับ โอเค ก็คือตัว attribute ในที่นี้ก็คือตัว อ่า ability หรือ skill ที่อยู่ติดกับสิ่งก่อสร้างนั้นๆนั่นเอง เราเนี่ยสามารถหา detail ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ ตัวผักได้นะครับ ให้เราทำการกด Y ปุ๊บ เขาก็จะบอกว่า ตัว attribute ตัวนี้นะครับ จะทำการสร้างผักสดขึ้นมาครับ หนึ่งหน่วยครับ ให้กับสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองนะครับ โอเค เราก็กด B ออกมา ปึ๊บ ตอนนี้ลองดูเป้าหมายนะครับ เป้าหมาย เป้าหมาย กด X ครับ โอเค เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยต้องการเป้าหมายให้ครบสมบูรณ์เพื่อที่จะได้ อ่า เรียกว่าทำการอัปเกรดได้นะครับ โอเค ไอตัว อ่า appeal นะครับ มันคือหัวใจนั่นเอง ผมขอเรียกเป็นหัวใจนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย เราจะต้องทำตาม requirement นะครับ ของสิ่งก่อสร้างนั้นๆ เพื่อสะสมหัวใจ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหัวใจเนี่ย ไปทำการอัปเกรดสิ่งก่อสร้างต่อไปนั่นเอง โอเค อ่า ตรงนี้มันมีอธิบายอยู่ครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกเลย เราต้องการ อ่า requirement ให้สำเร็จนะครับ เราก็จะได้เป็นหัวใจมา อ่า โอเค โอเค ก็คืออย่างในตัวอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าเราจะเห็นว่าตัวสิ่งก่อสร้างที่เป็นโกดังนี้นะครับ ต้องการรูปคนนะครับ สอง อัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีอยู่แล้ว หนึ่ง อันนะครับ ก็คือมีอยู่แค่ครึ่งเดียว ซึ่งถ้ามีครบ สอง อันปุ๊บ เราจะได้หัวใจ หนึ่ง ดวงนะครับ โอเค แล้วก็ให้เราลองดูครับว่า เอ่อ เราเนี่ยจะสามารถหา requirement ตรงนี้ได้จากไหนได้บ้างนะครับ ก็คือสามารถเข้าไปในโหมด building overview นะครับ building overview ก็คือ อาร์ ที นะครับ ปึ๊บ อ๋อ เดี๋ยวผมออกนี้ก่อนหรือเปล่า อาร์ ที อาร์ ที โอเค จากตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าสิ่งก่อสร้างนะครับที่ให้ อ่า ตัวคนนะครับ รูปคนเนี่ยก็คือสิ่งก่อสร้างที่อยู่ข้างๆนะครับ ก็คือเป็น Rent Room นั่นเองนะครับ ให้ ซึ่งตอนนี้นะครับ Rent Room ถ้าสังเกตนะครับว่าในรูปเนี่ย Rent Room มัน มันจะให้คนแค่หนึ่งคน แต่ว่า อ่า ตัวโรงงาน อ่า โกดังนี้นะครับ ต้องการ สอง คน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องหามาเพิ่มแน่ๆนะครับ โอเค ยังไงต่อครับ ปิดเมนูครับ ปึ๊บ โอเคนี่ครับ เขาบอกว่าเราจะทำยังไงที่เราจะทำการหา Rent Room ให้อยู่ใกล้ๆนี้ได้อีกนะครับ ก็ทำการสร้างนั่นเอง ต่อไป quest ภารกิจก็คือให้เราทำการสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ครับ ซึ่งก็คือ Rent Room ให้อยู่ถัดไปจากตัวโกดังนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็โอเค อ๋อ ฉันลืมบอกไปอีกอย่างนะ เอ่อ ไม่ใช่ทุกสิ่งก่อสร้างนะที่จะสามารถสร้างได้ทุกประเภท โอเค ก็ตามนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็น planning นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมสรุปให้คร่าวๆแล้วกันว่า อย่างเช่นไอตัว Resident Building ตรงนี้นะครับ มันสามารถสร้าง อ่า เรียกว่าสร้างได้ปุ๊บ จะประกอบอาชีพหรือ business นะครับ ได้เพียงแค่ สอง อย่างเท่านั้น ก็คือสีเขียวเป็น Rent Room แล้วก็สีฟ้าเป็นการค้านะครับ โอเค ก็ตรงนี้เราจะต้องดูสิ่งก่อสร้างต่างๆด้วยนะครับ ว่าสิ่งก่อสร้างนั้นๆมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่า อย่างอันนี้มันมีให้เราเลือกอันเดียวนะครับ Resident Building ครับ ก้อนอิฐสิบอันนะครับ อ่า สร้างไปเลย ทีนี้ทำยังไงต่อครับอ๋อโอเค ผมเข้าใจแล้ว เราต้องมาทำการอ่า add business ให้มันนะครับ ก็กด A แล้วก็ business จะมีให้เลือกสองอย่างนะครับ โดยที่สิ่งก่อสร้างประเภทนี้จะได้สองอย่างพอดีนะครับ คือจะเป็นร้านขายของนะครับ แล้วก็เป็น rent room หรือห้องเช่านั่นเอง โอเค ตรงนี้รู้สึกว่ารายละเอียดเขาจะบอกครับว่าตัว rent room เนี่ย attribute มันจะให้เป็น local นะครับ ก็คือคนหนึ่งคนนะครับเอ่อ open เลย โอเค confirm ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ยังไงต่อครับ ปิด อ่ะ มาคุยกับตัวนี้ครับ ปึ๊บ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 เขาบอกเยี่ยมมาก ตอนนี้เนี่ยอ่าก็มีผลไม้แล้วก็ผักที่อยู่ที่นี่แล้วให้อ่าเรียกว่าสำหรับพวกเพื่อนบ้านทุกคนนะครับ แล้วก็ต่อไปให้เราทำการเปิด warehouse แล้วก็อัปเกรดนะครับ อ๋อ โอเค อัปเกรดร้านค้าครับ อ่า นี่ไงตอนนี้นะครับเราเนี่ยสะสมนะครับ requirement ครบแล้วนะครับ ก็คือต้องการคนนะครับสองคน ซึ่งคนสองคนเนี่ยก็มาจากตึกอันเดิมห้องเช่าอันเดิมแล้วก็ห้องเช่าอันใหม่ที่เราเพิ่งสร้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ครบเรียบร้อยแล้วได้หัวใจหนึ่งดวง อ๋อโอเค ระดับแรกใช้หัวใจแค่หนึ่งดวงนะครับ ดูจากด้านล่าง ตอนนี้เป็น max แล้วก็สามารถอัปเกรดได้เลยนะครับ confirm ปุ๊บ โอเค เป็นสองดาวครับ ได้เป็นก้อนอิฐเพิ่มมาสี่อันนะครับ อ๋อ ตอนนี้นะครับ คุณก็จะเห็นว่าตัว requirement นะครับที่ต้องการเนี่ย มันก็ได้ถูกอัปเดตไปด้วยนะครับ อ่า ใช่ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ requirement ที่ต้องการนะครับ ก็คือต้องการ Friendly Local นะครับ จะได้หัวใจหนึ่งดวง แล้วก็คนเนี่ยสามอันได้อีกหนึ่งดวงนะครับ สุดท้ายด้านล่างนะครับที่เป็นสีแดง อ้อ เป็นเพราะว่าเรามีโรงงานนะครับ ก็เลยถูกลบหัวใจนะครับอีกหนึ่งดวง เพราะฉะนั้นหากลบกบนี้แล้วตอนนี้เราติดลบอยู่หนึ่งนะครับ สามารถดูได้จากตัวด้านล่างนะครับ แอปพิวด้านล่างนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้หัวใจคือลบหนึ่งนั่นเอง โอเค อ่ะ นี่ครับเขากำลังอธิบาย ซึ่งผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค งั้นผมก็จะข้ามไปเลย เราสามารถเช็คตรงนี้ได้นะครับ เราก็กด Y เพื่อเปิด detail ครับ โอเค เมื่อกี้เขาบอกว่าเป้าหมายบางอย่างนะครับ อย่างตัว Friendly Local เนี่ย มันจะสามารถหายากหรือมันจะได้เป็น special นะครับ ซึ่งเราสามารถกด Y ดูรายละเอียดหรือ detail ได้ว่าเราสามารถหาไอตัว Friendly Local เนี่ยได้มาจากไหนครับ โดยที่ตรงนี้เมื่อผมกด Y ไปปุ๊บ เขาก็จะอธิบายว่า Friendly Local นะครับ สามารถหาได้จาก Rent Room นะครับ ระดับ สาม นะครับ ถึงจะมี Friendly Local โอเค เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมขอดูอันอื่นก่อนอ่าอันอื่นนะครับ อันนี้ก็คูณ สาม สามารถหาได้จาก Rent Room ระดับ หนึ่ง สอง สาม โอเค Linen Mill นะครับ ก็จะอยู่ในระดับ สาม จะให้ตรงนี้อยู่ หนึ่ง โอเค ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า เอ่อ Friendly Local นะครับ จะได้ในกรณีที่ Rent Room อยู่ในระดับที่สามนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตอนนี้ Rent Room เรากดไม่ได้ด้วย อ่ะช่างมันครับ อ่ะ มาคุยกับตัวนี้ครับ อ่า ฉันเนี่ยได้ทำการเรียนรู้ โอ้ย ยังไม่เสร็จเลย โอเค ก็ตามนี้นะครับ เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาเนี่ยอยู่ที่ระดับที่สองแล้วตอนนี้ อ่า มาทำการเริ่มเป็น master นะครับ ก็คือระดับที่สามนั่นเอง โอเค แล้วก็ quest ภารกิจไม่ ไม่ขึ้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยติดก็คือไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ สามารถไปที่สิ่งก่อสร้างอื่นๆนะครับ แล้วก็ทำการกด Y นะครับ เพื่อขอคำแนะนำได้นะครับ โอเค ก็คือเป็น hint นั่นเองนะครับ hint ตรงนี้เขาบอกว่าให้เราทำการกด Y เพื่อถามสิ่งก่อสร้างเพื่อขอคำแนะนำนะครับ เอ่อ ในกรณีที่แบบเราคิดไม่ออกไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไป อ่ะ มาคุยกับตึกบ้างครับ ปึ๊บ เขาบอกว่า warehouse เอ่อ รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะดูดีขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ย แล้วก็ฉันเนี่ยไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันมีพวกกองอิฐที่อยู่แถวนี้เนี่ย ทำไมเราไม่ทำการเคลียร์มันเพื่อให้มันมีพื้นที่ว่างๆเยอะขึ้นกว่านี้ล่ะ โอเค ก็ภารกิจต่อไปมาแล้วนะครับ คือการเคลียร์อิฐทั้งหมด สี่ อันนะครับ บทสนทนาพวกนี้รู้สึกว่ามันจะคุยกันเองนะครับ ผมก็จะขอข้ามไปเลยกัน เพราะว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับเนื้อหานะครับ โอเค คุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับ อ่า มานี่ครับ เราต้องทำยังไงครับ อ่ะ โอเค กด A ได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นก้อนอิฐมาด้วยนะครับ ปึ๊บ โอเค เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนี้ ตรงนี้อีกอันหนึ่ง เอ่อ ตรงนี้เหมือนกดไม่ได้ อ่ะ ช่างมันครับ ตอนนี้เคลียร์กองอิฐนะครับ กองหินไปแล้ว สอง นะครับ จาก สี่ ปึ๊บ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ได้ก้อน ก้อนอิฐสิ รู้สึกว่าเราจะเสียก้อนอิฐนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สิบสี่ ปึ๊บ เหลือ สี่ นะครับ โอเค สรุปว่าเสียก้อนอิฐนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเราจะมีพื้นที่ว่างเยอะกว่าเดิมนะครับ อ่ะ มาดูต่อครับ ปึ๊บ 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 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เลย เลยครับ เลย เลย เขาบอกว่าเยี่ยมมาก ตอนนี้เราก็มีพื้นที่ว่างในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมากมายแล้ว เอาละ ตอนนี้ถ้าชิมมี่เกี่ยวกับเรื่อง อ่า ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่อง อ่า เรียกว่าการทำงานโรงงานของเขาเนี่ยก็เราควรจะให้เขาเนี่ยกระเถิบออกไปไกลๆหน่อยนะ โอเค ก็วิธีการกระเถิบทำไงครับ อ่า มา มาคุยนี่ก่อนนะครับ ปึ๊บ เออ รู้สึกว่าฉันดูแล้ว อืม ฉันอยากจะย้ายไปจริงๆแหละ อ่า โอเค ย้ายครับ ย้าย ทำยังไงครับ โอเค ขึ้นมาแล้วครับ quest ภารกิจครับ ให้เราทำการย้ายชิมมี่นะครับ ปึ๊บ วิธีการย้ายนะครับ ให้เราเลือกไปที่ building นะครับ ที่จะต้องการย้ายนะครับ แล้วก็กด อาร์ บี นะครับ หลังจากนั้น อ่า ก็คือย้ายไปตามที่เราต้องการเลย อ่า ปึ๊บ โอเค อ่ะ เดินได้นี่นะ โอเคครับ อันนี้นี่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 ตรงนี้ตรงนี้เลยเลยเลย ปึ๊บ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  โอเค แล้วก็กด A หรือเปล่าครับ อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่ โอเค เรียบร้อยครับ มา นายทำได้แล้ว โอเค ท้าคอมพีทก็ได้อิฐเพิ่มอีกสิบก้อนนะครับ อิฐเนี่ยผมขอเรียกเป็นเงินแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะใช้แทนจำนวนเงินหรือจำนวนทองประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันได้เป็นสีเหลืองๆทองๆด้วย เลย บางทีสับสนนิดนึงครับ อ่ะ มาครับ ต่อไปนะครับ อาคารเล็กๆพวกนั้นเนี่ยทำตัวแปลกๆนิดหน่อยใช่ไหมล่ะ ฉันว่ามันต้องเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในระดับต่ำที่มันอยู่ติดกับถนนแน่ๆเลย อ่า เอาละ ตอนนี้นายก็รู้ใช่ไหมล่ะ ถึงเวลาที่จะต้องปล่อยควันออกจาก <laughs> ท่อแล้ว โอเค งั้นต่อไปครับ อ่า นี่นี่มี quest ภารกิจตรงนี้นะครับ มา มาต่อครับ ขอบคุณ อ่า สำหรับสิ่งที่นายทำนะ มันดีมากๆเลยสำหรับ warehouse อะนะ เอ่อ ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วที่ฉันอยู่ที่นี่แล้วก็นายก็รู้ใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยได้ก้าวไปอีกขั้นแล้วนะ นาดูสิ่งพวกนี้สิ มันเยี่ยมมากเลยใช่ไหมล่ะสำหรับสิ่งก่อสร้างนะ ที่นี่ฉันทำการเก็บ เอ่อ ก้อนอิฐชิ้นสุดท้ายของฉัน แล้วก็มาทำให้ที่แถบนี้กลับมาเหมือนเดิมกันเถอะ ฉันอยากให้นายช่วย เอ่อ เรียกว่าสร้างอาคารหรือธุรกิจเนี่ยเพิ่มเติม นายสามารถทำได้ไหม โอเค ก็ตรงนี้ให้เราดูอะไรครับ อ่ะ โอเค เราสามารถดูได้จากหัวใจด้านล่างนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่สามนะครับ เขาบอกว่าหัวใจเนี่ยมันสามารถดูได้จาก เอ่อ building appeal นะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะต้องกด overview ดูนะครับ โอเค อ่า quest ภารกิจมาแล้วครับ ตอนนี้ให้เราทำการสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่นะครับ แล้วก็สองครับ ให้เราทำการเปิดผับนะครับ แล้วก็สามครับ ให้เรามีหัวใจเนี่ยขึ้นไป สิบสอง ดวงนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ สาม ดวงนั่นเองนะครับ อ่ะ ภารกิจแรกต่อครับ อ่า ทำการสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง เอ่อ อันนี้ rent room มีอยู่ สอง อันนะครับ เราก็มีร้านขายตรงนี้ เราต้องสร้างผับขึ้นมาอันนึงใช่ไหม ปึ๊บ อ่า เมื่ออันนี้ผมลองกด A ดูนะครับ เราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้ทั้งหมด สอง ประเภทนะครับ ตอนนี้คือ small warehouse แล้วก็ resident building นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเอาเป็น อ่า small warehouse เนี่ยสามารถสร้างได้เป็น อ่า ย่านการค้าสีม่วงคืออะไรไม่แน่ใจครับ แล้วก็สีเหลืองน่าจะเป็น อ่า ตัวโรงงานนะครับ ผมเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเค อ่า warehouse ก็คือเหมือนกับไอ้ร้านขายของนั่นเอง อ่า ต่อไปครับ ให้เราทำการสร้างผับนะครับ ปึ๊บ ผับ ผับ อ๋อ โอเค สีม่วงคือผับนะครับ สีม่วงผมแทนเป็น อ่า สิ่งก่อสร้างประเภท อ่า ท่องเที่ยวละกันนะครับ หรือเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบ อ่า ผ่อนคลายประมาณนี้นะครับ ก็ปึ๊บ โอเค สร้างเลย ปึ้ง ก็จะได้เป็นผับมานะครับ ตรงนี้เราอัปเกรดได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ เราต้องมีคนทั้งหมด สอง คนนะครับ เราก็มี local หนึ่ง อัน อ่ะ จะอัปเกรดได้คือจะต้องมีหัวใจ แม็ก สอง อันนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่แล้ว หนึ่ง อัน เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าเราต้องทำการเรียงใหม่หรือเปล่า นี่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 อันนี้อัปเกรดได้นะครับ เลนรูมอันนี้อัปเกรดได้ อันนี้ล่ะ ทำไมมันถึงอัปเกรดได้ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะครับ อันนี้อัปเกรด อัปเกรดไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะต้องมีอภิน อภินคืออะไรครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อ อภินคืออะไรที่มันมาจากผับนั่นเอง โอเค กลับไปดูผับนิดนึงครับ ตรงนี้ อ่ะ โอเค ผมกดดู อ่า attribute นะครับ กด X ปุ๊บเนี่ย ที่ผับเนี่ยมันจะ อ่า ทำการคราฟเบียร์หรือให้เบียร์นะครับ หรือให้เครื่องดื่มกับสิ่งก่อสร้างที่อยู่ข้างๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถกด อาร์ ที ได้ อ๋อ มันไปไม่ถึงไอสิ่งก่อสร้างที่เป็นห้องเช่าด้านซ้ายนั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมขอเรียงใหม่นิดนึงแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ ปึ๊บ โอเค นายมาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า โอเค จะได้อัปเกรดได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออยู่ติดติดกันนิดนึง อันนี้ติดกันหรือยัง โอเค ติดกันแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ โอเค ติดกันแล้ว ปึ๊บ ถ้าว่าตอนนี้สามารถอัปเกรดได้นะครับ มา ปึ้ง เลนรูมนะครับ อัปเกรดได้แล้ว แล้วก็มีหัวใจเพิ่มอีกหนึ่งดวงครับ เพราะว่าตอนนี้ อ่า ตัวระดับนะครับ ขึ้นเป็นสามดาวแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอัน ปึ๊บ เป็นแปดดวงครับ โอเค อ่ะ ขึ้นได้อีกอันหนึ่งเลยนี่นะ ทำไมถึงขึ้นได้อีกอันหนึ่ง เอ่อ มีผักนะครับ มีนี่ มีนี่ โอเค ขึ้นได้ก็ขึ้นครับ มา ปึ้ง โอเค แล้วก็อันสุดท้าย ตัวนี้ผับครับ ผับเนี่ยมี มีคนสองคนนะครับ โอเค ย้ายมาพอดีนะครับ ปึ้ง อัปเกรดแล้วเป็นสองดาวครับ แล้วก็อีกหนึ่งดาว อัปเกรดได้เลยนะครับ ปึ้ง แล้วก็อันต่อไปรู้สึกว่าจะใช้วิสกี้บาเรลนะครับ แต่ว่าเราน่าจะไม่มี โอเค เอาไว้ตามนี้ครับ เราก็มากลับมาที่ตัวนี้ครับ สามารถอัพได้อีกหนึ่งอัน ปึ๊บ โอเค แล้วก็ระดับต่อไปนะครับ ที่เราสามารถอัพได้คือเราจะต้องมี เอ่อ Friendly Local เรามีแล้วนะครับ มีคนเนี่ยทั้งหมด สี่ คนนะครับ จะได้หนึ่งดาว โอเค แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่ง ซึ่งน่าจะยังไม่ได้นะครับ อ่า ต่อไปเดี๋ยวผมสร้างเป็น เป็นห้องพักละกัน ห้องพักเป็น Resident Building นะครับ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ห้องพักตรงนี้ เราได้เป็นร้านขายผักกับเป็นห้องเช่า อ่ะ เป็นห้องเช่าแล้วกันครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ห้องเช่านี้จะไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ เพราะเนื่องมาจากว่า อ่ะ ครบ สิบสอง แล้วนี่นะ โอเค งั้นก็ไม่ต้องอัปเกรดนะครับ เอาตามนี้เลยมา ทำการส่ง quest ครับ ก็ task complete เรียบร้อยนะครับ โอเค เขาบอกว่าที่นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีการพูดคุยกันของอาคาร สองสาม แห่งที่ต้องการความช่วยเหลือจากอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน บางทีนายอาจจะไปถึงที่นั่นแล้วก็ช่วยพวกช่วยเหลือพวกเขาสักหน่อยก็ได้นะ ฉันได้พูดคุยเกี่ยวกับเมืองแล้วก็ปลดล็อกด้านนั้นอีกฝั่งหนึ่งแล้ว โอเคแล้วก็กลับมาที่นี่ได้ตลอดเวลานะ อ่า โอเคครับ อ่ะ อันนี้ไง ใช้ห้าสิบเหรียญ เอ่อ ใช้ห้าสิบก้อนนะครับ ในการปลดล็อกตรงนี้ แต่สำหรับใน อี พี นี้ผมจะขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมกันต่อใน อี พี หน้านะครับ กับการที่จะไปทำการรีโนเวทเมืองอีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะครับ มาดูว่าจะมีอะไรรอเราอยู่นะครับ ก็สำหรับเกมนี้ฝากติดตามกันต่อใน อี พี หน้าก็แล้วกันนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ